เมื่อสัตว์เศรษฐกิจเป็นส่วนหนึ่งของรายได้ของเกษตรกรไทย อาหารสัตว์จึงกลายเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่จำเป็น ในอดีตอาหารสัตว์ผลิตจากโรงงานขนาดใหญ่ส่งจำหน่ายไปทั่วประเทศ แต่ปัจจุบันบ้านดอนแร้งเป็นหนึ่งในโรงงานผลิตอาหารสัตว์เพื่อป้อนสู่ชุมชนใกล้เคียง ก่อให้เกิดการหมุนเวียนรายได้ สร้างเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ เศรษฐกิจระดับชุมชน
ครับสำหรับโครงการ เศรษฐกิจพอเพียงของหมู่บ้านเราก็ได้รับทำเป็นโครงการทำอาหารสัตว์ขายเกี่ยวกับหมูวัวเป็ดไก่ ซึ่งทางหมู่บ้านเรามีราษฎรเลี้ยงสัตว์ประเภทนี้เยอะบ้านเรามีทรัพยากรธรรมชาติเยอะแยะเป็นน้ำอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี ซื้อวัตถุดิบมาผสมเอง ซื้อเครื่องมาอะไรเองทำเอง ก็คงจะ ถูกลงกว่าท้องตลาด ปกติยังท้องตลาดนี่ก็หมูนมก็ไปถามเขาก็คง620 บาท แต่เราทำได้แค่500 บาท เลี้ยงผ่านไปแล้วรุ่นหนึ่งก็ประมาณ20 กว่าตัว ตอนนั้นเงินเรายังน้อยอยู่ แต่ตอนนี้ก็มีประมาณสัก 60-70 ตัวนะครับ ก็กะว่า ต่อไปข้างหน้าอีกก็อาจจะทำเป็นอาหารไก่บ้าง อาหารปลาบ้าง
นี่คือหนึ่งในชุมชนที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากโครงการชุมชนพอเพียง ที่คิดทำโครงการจากการมองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับชุมชน เมื่อมีการเลี้ยงหมูหลุมกันมากขึ้น จากการต่อยอดแนวคิดมาจากฐานหมูหลุมของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง อาหารสัตว์โดยชุมชนผลิตจึงเป็นอีกหนึ่งในปัจจัยที่มีความจำเป็น และเป็นการสร้างเครือข่ายผู้ค้าจากชุมชนหนึ่ง สู่อีกชุมชนหนึ่งตลาดชุมชนจึงเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ก็เอาเงินโครงการตัวเดียวนี้แหละ นะครับ จากแบ่งเป็น2ส่วน ส่วน 100,000 บาทไปซื้ออาหารวัตถุดิบมา อีก 100,000 บาทก็ไปซื้อลูกหมูมาให้พี่น้องได้ยืม ถ้าหากท่านเอา10 ตัวก็ถ้าตัวละพันก็ 10,000 บาท แล้วก็มาเอาอาหารสัตว์จากเราไปขายแล้วมีกำไร ท่านเอาไปแต่คืน 10,000 บาทมาคืน เราไม่คิดดอก
นี่คือความมหัศจรรย์ของการมองให้เห็นโอกาส ที่ซ่อนอยู่ในทุกเส้นทาง ผสานกับความชาญฉลาดในการบริหารจัดการ ส่งผลให้เกิดวิสาหกิจชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์และแตกต่าง สร้างความแข็งแกร่งให้กับชุมชน ด้วยเครือข่ายเศรษฐกิจระหว่างชุมชน ที่ไม่ตามกระแส แต่เป็นไปตามความต้องการที่แท้จริงของตลาด ซึ่งแท้ที่จริงแล้วก็คือชาวชุมชนด้วยกันนั่นเอง